สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 มีปล่อยรถนะคะ เป็นมิตซูบิชิไทรทันตัวนี้เลยแคปหน้าดำของเราหน้าหล่อของเรานะคะ ขออนุญาตยืมรถของคุณสุทินพ่อศรียานะคะ เพื่อรีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นมิตซูบิชิไทรทันแคปนะคะ นี่เป็น Open Cab เปิดได้ ตัวนี้นะคะแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นรับรองว่าเด็ดมากๆ ปูจัดให้ลูกค้านะคะ เป็นแบบงวดสบายๆ 7,000 นะคะ 7,000 กว่าบาทตัวนี้แคปเปิดได้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูนี่ เป็นแบบ Open Cab นี่ไงจัดไปเต็มๆ หนักๆ จุกๆ กันไปเลย ล้อที่คุณลูกค้าได้รับนะคะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เลิศเลิศเลิศโอเค นี่นะคะ กระบะด้านท้ายปูแถมให้เป็นกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ตกแต่งให้อย่างสวยงามเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันนะคะ เดี๋ยวปูพามาชมภายในนะคะ ภายในที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะเป็นระบบพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เป็นระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ CD DVD MP CD DVD วิทยุสามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ระบบจะเป็นระบบ 5 เกียร์นะคะ 6 กับเกียร์ถอยนะจ๊ะ ส่วนเบาะที่ลูกค้าได้รับก็เช่นเคยค่ะ จะเป็นเบาะผ้าแบบไฮเกรดระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้จัดไปแบบสบายๆนะคะ เข้าแคมเปญนะคะงวดสบายๆ 7,000 กว่าบาทนะคะ แคมเปญโปรหรือลูกค้าจะเลือกรับแบบโปรฟรีดาวน์ก็ได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักมาหาปูได้เลย ปูจะรีบนิดนึงเพราะว่า จะต้องรีบไปตกแต่ง เช็ดทำความสะอาดแล้วก็เช็คความเรียบร้อยให้กับลูกค้าอีกทีนึงฤกษ์ของลูกค้าก็คือ9โมง9นาทีนะ วันที่ 9 เดือน 9 เวลารับรถ9โมง9นาทีโอเคฤกษ์งามยามดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เลิฟๆ